สบายดีสวัสดีทานผู้สม้มบันนี้กำลัพบกับเฮาคือเก่าเนาะทางส,าว,สาวิวคนบ้านป่าวันนี้สวิวกับพาทานผู้ส้มเพล่อออกไปเมื่อหน้าเนาะไปเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งๆห้ทานผู้สม้มยางม,มะเร็งเนะาะสวิวกับพาทานผู้สม้มไปยามลี่นาสาวิวเองเนาะว่าสิได้ปาาาาลาบน,าน,น,นนะทานผู้สม้มน้ำสิไหลบ่เนาะไปไปลุ้นนำการทานผู้ส้ม่าเฮาสิได้ ปลาหรือว่าได้กุ้งม,มาตำกินตอนเช้าร์เนาะไปประนอมกันเลยทางส,ส้มขวัญแม่จิวนนมาน,นสาสบิลขวัญแม่เนาะทางพระธรรมส้มไปจะกว่าอีพอระยาไหมเน,นาะทางส้มไปกับลุงกันแล้วกันเนาะสบายดี FC ถูกๆคนหลกักๆเอลยอายถูกๆคนเด้อสบายดีทำเสาร์เนาะเสาร์วันอาทิตย์เนาะทานทุ่งส้ม สบายดีทุกๆคนเ,เออด้อซีหูหุบนีน้อยน,อยออนึ่งนะท่านส้มตอนนี้ไก่สีหอดหน้าแล้วท่านส้ชิลกูซีีอย่งองนงมาักหนงเนาะดูว่าสีได้หรือว่าได้นะท่านส้มกับไปรุ่นน้ำก,ก,กันคนละเนาะ ก็สบายดีสวัสดีทุกคนเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวิวเลยกันกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์สวิวเนะาะสวิวขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อบรรยากาศยังเศร้าถังโซนแดดยังทำได้ออกนอนเลยต่อไปรุ่นยาตัวหรือว่ายามหลีกันเนาะ หลังจากที่ว่าฝนตกแรงวานนี่แฮ้งแหงผั้ชมถังผู้ชมจะไปมาใส่เบรกโกบนี้ถานผู้ชมโกบมีโกบก,ก็จ้อยๆ่ยานผู้ชมปุ๊บู้เจ้าเรายามจะอยู่ปูน้องถังผู้ชม Long, chúng ta là giảm cốp nữa nhá cứ chơi như cốp tôi chơi nào mà xung cốp chơi thì sẽ cái sai ở mình đó พระก็เริ่มแหลกํำลังออกมนาธิบสุลสมนี่ตอน,นนี้เสบือก็ออกมาทงไห้ทงนาในนทา,า,าทาิบสมแต่ิดพระธิบสุสมแหละไปยามหลี่เนาะยามหลี่ยามามุจ่ามาวันกินเน,นื้อสาวนาธิาสสมคนนี้เราว่ามันนี่เล้วกินเนาะ ไลบ่ค่ะผู้ชมไปลุ้นนํากันเนาะว่าสิได้ปลาบ่เนาะ นี่ะอดน้ำสาวิวแล้วเน,นาะท่านผู้ชมอาน้ำลายอยู่ได้ท่านผู้ชมนี่น้ำลายอยู่น้ำลายอยู่เจอว่าอีพอ,อยามเลยเนาะไปเบิ่งน้ำกันนะท่นานผู้ชมน้ำลายอยู่น้ำลายอยู่ พอได้กลุ่ตจำกินเนาะแต่ปไปไปเบิ่งน้ำกันแิ้วจะได้เรื่อไอะไนี่ตอนนี้ทางกับมาหอดหลีเป็นที่เรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมหลุกแหงเลยเรียวปกขาว ເບິ່ງທາງໜ້າບໍ່ໄດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມບໍ່ເຫັນຜິດລະມາເບິ່ງທາງໜ້າມັນພຸເນາະຂາໜ້າສັບຢູ່ກໍເລີ່ມເລື້ອງແລ້ວເນາານົກຊດກຶວ พอแล้เอาน้ําตาลมีนผ่านส้มแล้วเอาแป้ตันนี่แลอ่างนะน่ไปนะก็สิไปลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิมีกุ้งอยู่บ่เนาะท่านชมนี้สบิกาลงมาบอนลีไปที่เรียดร้อยเนาะท่านผชมสิพอล้เอาไม้กันไว้เลยกุ้งมันจะบ่เต้นแล้วเนาะท่านผชมค่ะโอ้ยมันนี่ก็รูสึกว่าคือสิบ่มานเนาะ กูตายแล้วครับนี่มาบลายใหนะ้คุณชมปลาหรือว่ากุ้งมันก็ลงมาบ่าได้เนาะมันพา,างไม่หยอดตัน ทางชมนี่นี <S <S ่นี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 ่ไี่ตัวหนึ่งแล่เนาะมีกรเบิ่งกุ้งจุกอันใหญ่เนาะนี่ทางชุมบ่อน้ำไหลทูู่มีแต่ปลาหรือกระปุกเนาะนี่ อ,อ่ะอีรืยอทามซ้มมีน้ำไลาได้สาจ้ะเพราว่าอีอเราตันโบเบิร์ตนี้มันก็เลยหลั่งออกมาตะบอดเดียวนี่เนาะมีสิดกุ้งเนาะมีา่าสซม้ม กุ้งเนาะจดได้จีขอละตันไม่สำเรากละตันไม่เนี่ยโอ้ยฉันุก็บเอาละตันเ็นเบิรเนาะโมเมเหนามาแล้วบกุดมอดมันคึ้นจะขางเดียวเนาะทางผน้ชเนี่มันลงมาจะขางเดียวในกุ้งเรามาอายนี่เนะตอนนี้สบิวก็ลงไปยามบ่อนกดมาเนาะทานผู้ชม Va a fallar cadena ซาอู้ค um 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 ุ um ้ยท um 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 ําผสมเอ้ยยามโต่งก็บ่มานซําเนาะเพราะว่าอีพอเราเอาไม้ไปกันบนปากลีนี่เนาะแลบานี้ปากับปลาซิวน้อยหรือว่ากุ้งีอยเนาะทาผมแล้วมันบ่ลงบดนี้ มันลงแต่ขางเดียนะมันลงแต่เฮิงเตอะแล้วมันกกอยากซีนอนหนาวนะนาะทถ่านผู้ชมอุยพอเราเอาตาแล้วมันบวลงเนาะเมื่อนี้ซาบิวพาถ่านผู้ชมหรือว่าพาหมูเพื่อนทุกคนทุกคนเอฟซีทุกคนเนาะมายามรีกับโบมาเนาะทถ่านผู้ชมซาบิวก็คือใชได้เมื่อเป่าเนาะเพราะว่าพอเราป้านขึ้นเมื่อวานนี่เด้เนาะมันยังมันรุีกหลักเลยป่านอาดหนามันไวแลวกุ้งยังมันกับบลงป่านหน่อยเนาะเพราะาน้ามัน บริถั่วมลีเด้ท่านผู้ชมมันก็เลยปลาใหญ่ก็บ่มีเนาะอาศัยกินกุ้งกะมันลงบ่ได้เพราะว่าอีพอละเฮ็ดสูงโพดบิก็สิขึ้นละือยังเพิ่นเนาะท่านผู้ชมจเฮ็ดอีหยังนีอืม่สิเท่านม อก็คุ้มอะไรท่านผู้ชมได้อีกขอนะเราเนี้ก็ขึ้นมาหอดนองหรือว่ามาหอดพายของสบิวเองเนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นพายน้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นพายนาโคกเนาะท่านผู้ชม ่อีพอนางสูบยาอยู่เนาะหมอก็ยังทําในเบิดเนาะท่านผู้ชม ยังพออั่นดิพอแล้วก็ข่าวมื้อเอางัวเนาะเลยเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งมาน้อยคือกาเพงวิก็เฮาบ่ทานผู้ชมเอ้เฮ็ดกงยากอยู่นี่ลเนาะบ่มีอหัวกไดขึ้นทานผู้ชม เวลาขึ้นเขาไปอยู่กับปีนเล้วนะนเนาะไปทยงพันเดลแลดอกแปลบเปิ้ลก็ยังประทันเดนมีขบเนาะจะอีกเพอดังไพ่เนี่ยนี่มาเอ็ดกับมาบีเอยทานซมเป็นนอนน่าแม่ค่ะเอ็ดเอ็ดอันนเองนันเอบี นี่นี่นี่ติดตาแพงเอาหายค่ับผู้ชมเอ้ยนี่เป็นเดี่ยวๆกันมะกุหลังจากพยายามหลี่ยามต้นกับบอมานแล้วถ่าผู้ชมปลาอีพอเราเกลือปลานะเรเกลือแต่ละเกลือแค่ละเราเอาปุ๋กเกลือมาทล้วผู้ชม เขาหน้าโคกยังเคียวกุ๊บอยู่เนาะเรืองตอนในแคบน้าน้อ่เดียวแดดกำลังคืมทางคูณสมหักซี่คืมคืมอีแลนว์น,น้ำมันจะเป็นทางหัวเทียงอีพอเนาะ ยามหลี่ยามตอนสบ,บิวกับฮอบอมานเนาะปลาอินทรีหลอดป่าแต้เด็กๆเนาะท่านผู้ชมภาพหมูเ่เพิ่นทุกคนหลอดป่ามายามหลี่แต้สุดเศร้าเนาะกับบอมานใช่ไเนาะมาหน่อยไปซืมเมือนำมาท่านผู้ชมเพราะสบ,บิบ่ไปถืขอข่าวมันยังที่ออกมานานอยู่เนะาะเป็นสบิวก็มายามหลี่ยามตอนกับบอมาน ฐานมส้มเมื่ออะไรเนาะมันี้วาได้นะฐานุ่มส้มังนอะวเราเมื่ออะไรได้่านุ่ส้มมาลุนน้ำกันว่ามนอีนพลสิตตอีวันนอานุู้ส้ม พราะว่ากะอากาศะซี่คุ้มคือมาอีกแล้วเนะาะค้ณสบิลกะคิดว่าพ่นสิตกอีกนะนเนาะโมนีิจับ่บู่สิแห้งหรือบ่แหงนะ้งเนาะท่านผู้ชม o สารุ่นบัดแหละบัดมันตกเลยเนาะนะคะจึงมายามสูงหรือว่ายามหลีน้ำกันอีกเนาะตอนนี้สบิวกะอย่างมาหอดหนานหลีหรือหนานหลีของสบิวเลยเนาะทา่านผู้ชมกับที่อย่างเข้าบ้านนะอะไรเนาะโบมานเพียงเลยนะ่ยโมนีิ วันนี้คือสิพากันอดเขากินนะน่ถังสมอาโก้ยมาเมินอากมามกกพาเอซีมายามมิอนกกอากาศโบมานเนาะมาเมินอีก็ยังโบมานเนะาะค่ะผู้ชมจะเพิ่มเบื่อสบิวเดิมแต่ละมือกับสบิวกะถ่ายจะในหายในหน้าให้ถังสมเบิเ่งเนาะเพราะว่าสบิวกับบไดออกไปนอกบ้านจนะ้าเขือ่อแล้วค่ะผู้ชมก็จะเพิ่มเบื่อกันเนาะกะ,นะกะเป็นแรงใจให้สบิวคือเก่าเด้อ ่วสดีสวีตุสิสสสสค่ะหวยเมือเ่อแลน้องถังส้มาหากุ๊เหล็กนะกุ๊กซเหล็กส้มพาเอซีโตคอนอ,อู้เหลกหรือานงู้ม เป็นแห่งใจให้ซาบ,บิวคือเก่าเดลยยายเพิ่มเบือ่อกนะันเนาะถูบไปน้ำกับซนะาบิวเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าซาบิวกับบอลสูบไปคนเดียวเลยเนาะถ้าสูบไปคนเดียวกันทุกวันแลายพายเยอคนเดียวมันก็คือสิบหอดผังเนาะก็ต้องพายหลายๆคนเนาะท่านผู้ชมาอนในาบิบบวเป็นอย่างเขาป่าเนาะท่านผะู้ชมป่าเาอ้าท่านผู้ชมเนาะตอนในสบ,บิลเป็นอย่างวิดดอนหนึ่งเนะาะท่านผู้ชมอีกดอทหนึ่งก็บหอดเฮือนซาบิวเลยเนาะ ไม่อนี้สวีกับมือมือมือเปล่าเนาะบรมานบรมานทางพุซมบอสได้กุ้งเมื่อตันเนาะบอสได้กุ้งเมื่อตันกินตอนเ้ากับบอได้เนาะก็ประมาณซ้เมื่อมือเปล่ามื่อมือเปล่าทางพุซม มาอยู่อีกขมื่อก่อนแล้วเนาะจากมือก่อนน่าสบิวชิพาพานผู้ชมมาใส่ตุ่มกบเนาะขอามือแดงชื่อบ้างตุ่มสบิวชิพไปซื้ออน่ะตะนางไผ่ข้อเห็ดตุ่มกบมสบิวเนาะนั่นไปซื้อมืออื่นค่ะชมถาสบิวชิได้ขับเมืองเนาะ บรรยากาศรอบๆน่าน่าทานผู้ชมทางหน้าสบิวก็จะเป็นป่าขาวเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเกี่ยวมือใด้ายานผู้ชมสิยังโดนอยู่ดอกเนาะมื้อนี้บ่มีแดดท่านผู้ชมคือแบบขึ้นใหม่เลยท่านผู้ชมกำลังหงางเงินน่าทานผู้ชม งาต้องทำพอแล้วว่าได้บ่อได้บ่อเนี่ยจืจปิ่งหน้าม okay? ัอแล้ะทำทงดอกเดี <UM ่ยวขางจะมีพาหลอถ่งแท้เดินเดเรื่อน้ำฐานสุสม หลาะกับพอประมาณใเนาะมบอนีโอดอีกแล้วเนาะบริกิ่งคงกินเนาะค่ะผู้ชมวาเได้กินมีขั่วกุ้งเนะาะใช่พอปลาอัดปากมาหาอาเซร์ลายเนะาะค่ะผู้ชมเพราะว่ามันสูงพอปลาอัดสูงพลแล้วมันกุ้งมันก็ขึ้นมาได้เนาะในเซร์อัดขึ้นอยู่แล้วอะ สำหรับคลิปพยายามหลีกับโบมานเนาะ,ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวิวกับชิคอจบเอาไว้ยสวนีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใสวิวเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเหตคลิปต่อไปเนาะ,ะท่านผู้ชมกับสวิวก็ขอบคุณขอบละลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์ใหุ้สวิวเนาะแล้วก็กดติดตามถูกถูกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์สวิวเนาะ,ะท่านผู้ชมก็ขอบใจววเอชซีถูกถูกคนเด้อเอื้ออายถูกถคนลุงป้าถูกถูกคนเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะท่าผูุสมสำหรับคลิปนี้ชวิวกระชิดจบไปแล้วเนาะ,นะกาบสบายตีทาน